ตุ๊กแกนะ พวกเรารู้จักดีนะ เราก็คงจะรู้จัก ต่อไปด้วยว่าเนี่ย ตุ๊กแกนี่ กลัวงู เรียกว่า เจองูแล้วต้องหนีเลยทีเดียว แต่มีตุ๊กแกตัวหนึ่งนะ ไปสู้กับงูนะ กัดงู ไม่ใช่เพราะเขาถูกทำร้ายนะ แต่เพราะว่างูจะไปทำร้ายเพื่อนเขา ตุ๊กแกตัวนี้เห็นงูเนี่ยกำลังรัด เพื่อนของเขาอยู่ แทนที่จะหนีเอาตัวรอดนะ ก็เข้าไปช่วยเพื่อน ช่วยด้วยการไป กัดหางงู ไปกัดตามลำตัว แล้วกัดอย่างแรงเลย งูเนี่ยนะกำลัง รัดเพื่อนอยู่นะเพื่อนตุ๊กแก เจอตุ๊กแกตัวนึงมากัดเนี่ยก็ ต้อง หันมาสู้นะ กับตุ๊กแกตัวที่กำลัง กัดหางเขา แต่สู้ไงก็สู้ไม่ถนัด ส่วนตุ๊กแกนี่ก็ไม่ยอมแพ้นะ นอกจากพยายามหลบหลีก งูตัวที่พยายามฉก ใส่ตัวแล้วเนี่ยนะ ก็ยังหาทีเผลอ งูเผลอเมื่อไหร่ก็ ไปกัดหางไปกัด ลำตัว งูที่แรกก็ทนนะเพราะว่า ไอ้งูที่ตัวเองเนี่ยรัดเอาไว้นี่มันก็ เป็นอาหาร เรียกว่า อยู่ได้หลายวันทีเดียว แต่สุดท้ายนี่ก็ สู้ไม่ไหวนะสู้ตุ๊กแกตัวที่มา กัดหางกัดลำตัวเขาไม่ได้ แล้วงูก็รู้ว่าวิธีเดียวที่จะอยู่รอดเอาตัวรอดได้คือต้อง คลาย นะ คลายตุ๊กแกตัวที่กำลังรัดอยู่เพื่อจะได้หนี นะเพราะถ้า ไม่คลายก็หนีไม่ได้ถ้าไม่หนีก็เจ็บตัว สุดท้าย ตุ๊กแกตัวที่ถูกงูรัดก็ รอดตายนะ เพราะตุ๊กแกตัวนี้เนี่ยตัวที่ไปช่วยเพื่อนนี่ก็เรียกว่า กล้านะ เพราะธรรมชาติตุ๊กแกมันกลัวงูอยู่แล้ว แต่นี่เข้าไปสู้กับงูเลยเพราะอะไรนะ เพราะว่าอยากช่วยเพื่อน เรียกว่ายอมเสี่ยงอันตราย สัตว์เนี่ยเขา ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเขาก็จะมี น้ำใจนะ เวลาเพื่อนเขา ไม่ใช่เฉพาะเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่นะ แต่เป็นเพื่อนเนี่ย ถ้าเกิดตกอยู่ในอันตรายเขาก็ช่วยนะ และวิธีช่วยของเขาก็ บางทีเราก็นึกไม่ถึงนะ อย่าง มีหมาสองตัวเนี่ย เดินเล่นอยู่บนสะพาน อีกตัวหนึ่งก็คงเป็นตัว เด็กๆกันนะ ยังไม่ค่อย ฉลาดเท่าไหร่ ไปเดินอยู่บนสะพานอยู่ดีๆก็ตกลงไป นะ ในคลอง แล้วมันก็ ตกใจนะ ทำอะไรไม่ถูก อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ดูจะอาวุโสกว่านะ แล้วก็คงจะมีประสบการณ์ ก็พยายามช่วยนะ ตัวดำที่ ตกอยู่ในน้ำ ตัวขาวนี่ที่พยายามช่วยเนี่ยก็ เขาก็พยายามที่จะงับ สายจูงนะ ที่มันผูกกับ ตัวดำเอาไว้ ดูไปเราก็ยังไม่รู้นะทำไมเป็นงับ พยายามงับสายจูงของเพื่อนที่ตกอยู่ในน้ำ เพลินสะพานเนี่ยมันก็ไม่สูงมากนะ เพราะนั้นเนี่ย ตัวขาวนี่ก็สามารถที่จะก้มแล้วก็ ไปงับเอาสายจูงได้แต่ก็ งับไม่ได้นะเพราะว่าตัวดำก็ ไม่ยอมอยู่นิ่ง ตัวขาวที่พยายามช่วยเนี่ยก็งับสายจูงเท่าไหร่ก็งับไม่ได้ แล้วทำยังไงนะถึงจะช่วยเพื่อนได้ มันก็ วิ่งไปที่ปลายสะพานนะแล้วก็ ไปที่ตลิ่งแล้วก็โดดลง น้ำเลย ว่ายไปหาเพื่อนแล้วก็งับสายจูง เพื่ออะไรเพื่อลากเพื่อนเนี่ยเข้าฝั่ง ไอ้เพื่อนเนี่ยไม่ได้คิดถึงฝั่งเลยนะคิดถึงว่าจะขึ้นสะพานยังไง จะมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าอาจจะ มีเพื่อนอีกตัวเนี่ยคอยดึง ขึ้นมาจากน้ำก็เป็นไปได้ แต่ว่าเพื่อนนี่ก็ไม่สามารถจะงับสายจูงได้ ก็เลยต้องลงน้ำนะแล้วไปลากเอาสายจูง ไปงับสายจูงแล้วก็ลากเพื่อนเนี่ยขึ้นฝั่ง พอเพื่อนขึ้นฝั่งได้ก็ปลอดภัย อันนี้ก็เรียกว่าหมาตัวนี้เนี่ยนอกจากมีน้ำใจแล้วก็ยังมีความฉลาดด้วยรู้จักคิดว่า เมื่อเพื่อนตกอยู่ในอันตรายจะช่วยเขายังไง ทำไงจะ ให้ขึ้นจากน้ำได้ ถ้าขึ้นมาบนสะพานไม่ได้ก็ขึ้นฝั่งแทนนะ มีผู้ชายคนหนึ่งเล่านะขับรถอยู่ ถนนเนี่ยมันก็เป็นถนนที่ เลียบผ่านอุทยาน เป็นถนน แคบๆนะประมาณ2เลน ขับรถอยู่ดีก็ไปเจอหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งมันขวางทางเอาไว้ แล้วมันไม่ได้ขวางเปล่าๆนะมันก็เดินวนรอบเป็นวงกลม มันเดินวนรอบเป็นวงกลม คนขับรถก็แปลกใจมัน หมาจิ้งจอกตรงนี้เขาต้องการอะไร ปกติหมาจิ้งจอกนี่มันกลัวคนนะ มันเจอรถมันก็หนี แต่นี่ไม่ยอมหนีนะกลับขวางรถเอาไว้แล้วก็เดิน เป็นวงกลม สุดท้ายเนี่ยคนขับรถต้องลงมาจากรถ แล้วก็เดินไปที่จิ้งจอกตัวนั้น จิ้งจอกนี่พอมันเห็นคนเดินมานี่โอ้มันวิ่งเข้าป่าเลยนะ ไม่ได้หนีนะ มันพยายาม นำคน ที่ จอดรถเนี่ย เข้าไปในป่า เพราะมันไม่ได้วิ่งเร็วนะมันก็วิ่ง พอทิ้งระยะห่างจากคน คนก็พอรู้แล้วว่าเนี่ยสงสัยจิ้งจอกตัวนี้กำลังส่งสัญญาณ ขอความช่วยเหลือ พอเดินตามไปไม่ไกลนะก็เจอจิ้งจอกตัวหนึ่งนะ ถูกมัดอยู่สงสัยติดบ่วงนะ เขาก็เลยพยายามช่วยนะพยายามตัดเชือกที่เป็นบ่วงรัดตัวของ จิ้งจอกตัวนั้น ส่วนจิ้งจอกตัวแรกนี่ก็อยู่ห่างนะ อยู่ห่างแต่ก็ไม่ไกลมากคอยเฝ้าดู ว่าเพื่อนของตัวเนี่ยซึ่งไม่รู้เป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นคู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นลูกก็ได้นะก็ไม่รู้นะ คอยเฝ้าดูว่า ชายคนนั้นจะช่วย เพื่อน ได้หรือเปล่า ไอ้ตัวที่ถูก บ่วงรัดเนี่ยนะทีแรกก็กลัวคนนะ มันเห็นคนนี่มันก็ตื่นตกใจ แต่ตอนหลังมันก็รู้ว่าคนนี่มาช่วยนะ มันก็เลยไม่ดิ้นนะ แล้วก็ไม่กัดด้วย นะยอม ให้คนเนี่ย ตัดเชือก คนนั้นก็เพิ่มมีมีดมาด้วย มีดพกนะ ก็เลยค่อยๆตัดเชือก สุดท้ายเนี่ยเชือกก็ขาด จิ้งจอกตัวนั้นก็เป็นอิสระ เพื่อนมันก็ดีใจมากเลยนะ เรื่องนี้ก็น่าคิดนะ จิ้งจอกเนี่ยเห็นเพื่อนเนี่ยลำบาก มีน้ำใจอยากจะช่วย แล้วก็มีความฉลาดพอที่จะรู้ว่าจะช่วยยังไง ก็คือต้องหาคนมาช่วย นะมันเกินวิสัยจิ้งจอก ต้องอาศัยคน และจะให้คนนี่มาช่วยยังไง ก็ต้องขวางทางขวางถนนเอาไว้ นะ ขวางถนนไม่พอนะก็ต้องทำสัญญาณ ตามประสานก็คือ <coughs> เดินรอบ ไอ้ที่เดินรอบเนี่ยอาจจะเพราะความกระวนกระวายก็ได้นะ แต่ว่า มันก็ทำให้คนเนี่ย ผิดสังเกต แล้วก็รู้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ มันถามว่าจิ้งจอกมันเรียนรู้ได้ยังไงนะวิธีการที่จะ เรียกคนมาช่วยหรือคิดได้ยังไงว่าคนนี้จะช่วยได้ อันนี้ก็เรียกมันต้องมี หัวคิดนะ ต้องมีสมอง และมีสมองยังไม่พอต้องมีน้ำใจ และมีความกล้าด้วย เพราะถ้าไม่มีความกล้านี่ ไม่มีทางที่จะมาขวางถนน หรือว่า เรียกให้คน ลงมาช่วยได้ และจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่สัตว์ที่มีน้ำใจก็เพราะเฉพาะพวกเดียวกัน หรือว่าสัตว์พันธุ์เดียวกันนะ บางทีต่างพันธุ์นี่มันก็ช่วยกันนะ หลวงพ่อคำเขียนเคยเล่าเนี่ย แถวศาลาไก่เนี่ยเคยมีงูเนี่ยมัน มารัดหนูตัวหนึ่ง อยู่บนพื้นอ่ะ ไม่หนูตัวนี้ไม่โดนงูรัดยังไงก็ไม่รู้นะ มันก็ร้องส่งเสียงร้องมันกำลังจะตายแล้ว บอกว่ามีกระรอกตัวหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงร้องของหนูตัวนี้ก็มาเลยนะ ลงมาจากต้นไม้เลย มาทำอะไรนะ มาช่วยเพื่อน ช่วยยังไงนะ ก็ช่วยกัดหนูช่วยกัดงู นะ กระรอกเนี่ยนะ ปกติว่ากลัวงูนะแต่คราวนี้มันไม่กลัวแล้ว มันก็จะไปกัดงู กัดตามหางมั่งกัดตามโคนหางมั่งกัดตามลำตัวมั่ง ไอ้งูมันก็สู้นะ มันก็พยายามฉก กระรอกนะแต่กระรอกก็หลบ พองูเผลอ มัวไปสนใจหนู กระรอกก็เข้าไปกัด งู งูก็ต้องรับความสนใจจากหนูเนี่ยมาสู้กับกระรอก ทำให้อยู่พักใหญ่เลยนะสุดท้ายเนี่ยงูมันรู้ว่า สู้ไม่ได้นะ จำต้องปล่อย งูตัวนั้นจำต้องปล่อยหนูตัวนั้นไป จะได้หนี เอาตัวรอดก่อน อย่างนั้นก็ไม่เจ็บตัวก็กลายเป็นว่า หนูก็ปลอดภัย อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของสัตว์นะ บ่อยครั้งเราก็มองว่าสัตว์เนี่ยมันไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกไม่มีความผูกพัน แต่จริงสัตว์นี่มีนะมีน้ำใจนะมี ความห่วงใยอยากจะช่วยเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพันธุ์เดียวกันหรือต่างพันธุ์ แล้วมันก็มีหัวคิดด้วยนะว่าจะช่วยยังไง เวลา เราปฏิบัติต่อสัตว์เนี่ยอย่าไปคิดว่ามัน เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รู้เรื่องอะไรนะหรือไม่มีน้ำใจที่จริง แม้จะเป็นสัตว์ป่านี่ก็ มีน้ำใจนะมี สิ่งที่เราเรียกว่าคุณธรรมก็ได้ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันมีในมนุษย์ นะ จะเรียกว่า มันเป็นสัญชาตญาณก็ได้ความเมตตาความมีน้ำใจ รวมทั้งความกล้าหาญ ก็ขนาดสัตว์ยังมีเลยเนี่ยแล้วเราจะไม่มีได้อย่างไรนะ แต่บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ย ความคิดของคนเรา โดยเพราะชอบคิดซับคิดซ้อนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย บางครั้งละเลยการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน บางทีเห็นคนนอน นะ อยู่ข้างถนนเนี่ยบน ริมถนนหรือว่าใกล้ ที่จอดรถเนี่ย ก็มีหลายคนเดินผ่านไปผ่านมานะไม่คิดจะช่วยเลย คนที่เขานอนสมล้มป่วย บางทีเราเห็นเราก็อยากจะช่วยนะ แล้วก็หลายคนก็คงอยากจะช่วยนะแต่ทำไมไม่ช่วยนะ อาจจะเป็นเพราะคิดว่าเนี่ย กลัวว่า คนก็จะว่าเราบางทีเกิดความอับอาย คนอื่นเขาไม่ช่วยนะเรามาช่วย นะ จะทำตัวแปลกจากคนอื่น หรือบางทีก็มีข้ออ้างว่าฉันต้องรีบนะฉันต้องรีบไปประชุมฉันต้องรีบไปทำงาน การที่คนเรามีสมองเนี่ยมันก็สรรหาเหตุผลหรือรวมทั้งข้ออ้างที่การที่จะไม่ช่วย หรือแม้กระทั่งการคิดว่านี่เขาอาจจะหลอกเราก็ได้นะ แต่ว่า ซึ่งอาจจะมีส่วนจริงนะแต่ว่า ถ้าลองคิดสักหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเขาป่วยจริงล่ะหรือเขาเดือดร้อนจริงล่ะ แล้วเราไม่ช่วยเขาเนี่ย นะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา บางทีการที่คนเราเนี่ยมันมีหัวคิดมีสมองเนี่ยมันก็ทำให้ ไปบดบัง เมตตากรุณาความมีน้ำใจไม่ให้แสดงออกมานะ เปิดช่องให้กับความเห็นแก่ตัว นะ ซึ่งสำหรับสัตว์แล้วเนี่ยเขาไม่มีสมองคิดซับคิดซ้อนมาก นะเห็นเพื่อนเดือดร้อนก็อยากจะช่วยเลย แล้วก็ ใช้ สมองที่มีเนี่ยในการช่วยเพื่อนนะ ไม่ใช่ใช้สมองเพื่อสรรหาเหตุผล ในการเป็นข้ออ้าง ที่จะไม่ช่วยเขา ช่วยไปเราก็เดือดร้อนเปล่าๆหรือว่าเดี๋ยวเขาคนก็จะว่าเรา บางทีก็เลยแกล้งทำเป็นเมินนะ คนท้องคนแก่ขึ้นรถไฟฟ้า บางทีหลายคนก็แกล้งทำเป็นเมินนะดูโทรศัพท์แทนหรือว่าแกล้งทำเป็นหลับ อันนี้ก็เป็นอุบายนะที่เกิดจากสมอง นะที่ไม่อยากช่วย เพราะว่า กลัวทำตัวแตกต่างจากคนอื่น นะ กลัวเสียหน้าหรือว่ากลัวอับอายซึ่งที่จริงไม่น่าอับอายเลยนะการช่วยคน แต่พอคนอื่นเขาไม่ทำถ้าเราทำก็ดูมันประหลาด นะ อันนี้ก็เกิดจาก สมองที่คิดซับคิดซ้อนของมนุษย์นะ ที่ทำให้น้ำใจที่มันมีอยู่แล้วในสัญชาตญาณนี้มัน ไม่แสดงตัวออกมาเป็นการช่วยเหลือ หรือการเอื้อเฟื้อคนที่เขา เดือดร้อน เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ